พี่คนดูพี่มีความคิดดีๆและสนใจไหม ถ้าพี่ พี พี กับใครแล้วแพ้ พี่จะแจก ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี เคเป้า มา คนดูตอน พี พี พี่อาจจะต้องจริงจังนิดนึงนะ เพราะว่าพี่เออ เฮ้ย แบนอะไรบ้าง คนดูบอกให้หน่อย มันแบนเยอะอ๋ออ๋ออ๋อ no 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 <laughs> อุ้ยเขาเกือบตายโอเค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  เอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย ชนะละหนึ่ง โอ้ อ่า ชนะหนึ่งทำไงดีนะ อ่ะรอบหนึ่ง <laughs> โอ้ย มาข้างหลังได้ไงอ่ะ ตาย เออ รอบหนึ่ง <laughs> รอบหนึ่งนะ โอ้ยทำไงดีนะแต่ตอนนี้คงไม่ได้แจกแน่ๆเลยอ่ะ ดูทรงอ่ะ